อย่างกองพันฐานราบมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่โรงเรียนสามัคคีรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำล้างทำความสะอาดสิ่งปนเปื้อนภายในโรงเรียนนะคะ ตามหอประชุมตามสนามกีฬา เพราะว่าไม่ได้ใช้งานนานค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในห้องเรียนอาคารเรียนโรงอาหาร รวมถึงจัดห้องเรียนให้กับโรงเรียนด้วยเพื่อให้เกิดความพร้อมเปิดทำการเรียนการสอนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนได้ ทางกองทัพภาคที่สองได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ จากกองพลฐานราบที่สาม กองพลฐานม้าที่สาม และมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน Big Cleaning ทำความสะอาดโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมากว่า ยี่สิบ แห่งนะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองก่อนเปิดเทอม และยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยค่ะ